ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับอยู่ผมตีติซ่าตอทมูวี่นะครับ วันนี้ผมมาดูอะไรแปลกๆกันหน่อยละกันนะครับผม ก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายมาได้ตอนผมจะมารีวิวเบิร์นนะครับ ผมไปตัดมันนิดหน่อยนะครับนะทำให้คลิปมันสั้นลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามันเป็นอะไรนะครับผม go คือช็อตนี้นะทุกคนทำให้ผมโคตรงง มันเป็นไปได้ยังไงวะ คือแอมมอนลอนมันไม่ควรอยู่ที่แบบบนภูเขาเว้ย ตอนแรกก็นึกว่ามันแร่ใน mod แหละเออ ก็คิดว่าเป็นแร่ใน mod นะครับ แต่ว่าพอดูดีๆแล้ว mod เหรอวะ ก็ก็เลยลองไปหาดูนะครับ สิ่งที่ปรากฏก็คือ ก็อย่างที่คนเห็นนะครับก็คือ มันไม่มีแร่นี้นะครับผมแร่มันไม่ได้อยู่ใน mod นี้นะครับ มันเป็นแร่ของเกมเกมแล้วคือตัวเกมคือมันอยู่แล้วแบบ ปวดหัวคำตรงคือปวดหัวนะครับ ก็ขอฝากน็อตด้วยนะครับว่า เป็นบั๊กเหรอตั้งแต่มีมาครั้งแปดมาบั๊กโคตรเยอะเลยนะครับผมดูต่อเลยผม มันโคตรใช่ หลังจากนั้นผมก็เลย ขุดมันไปนะครับแล้วก็ ผมขอฝากจิตนะครับกับน็อตด้วยนะว่าเล่นบั๊กอะไรกันครับเนี่ยบั๊กที่ทุกคน ไม่เคยเห็นแน่ๆเลยนะครับผม วันนี้ทำสองคลิปในวันเดียวอีกแล้วนะครับ เจอของแปลกมาทุกทีเลยตั้งแต่มารีวิวปืนไม่เคยเจออะไรของดีๆเลยเจอแต่ของแปลก เบื่อเหมือนกันเนี่ย คือตอนนี้ผมเริ่มจะหัวร้อนแล้วว่า ไอเกม Minecraft เนี่ย ตอนนี้มันน่าพัฒนาขึ้นแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คือผมบ่นว่า มันหายากนะครับมันจะอยู่ที่ Y ต่ำกว่าเอ่อจะต่ำกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะต่ำกว่าเพชรนะครับผมนะ มันแพงกว่านะครับแต่มันก็ไร้ประโยชน์มากกว่าเพชรอีกนะครับผมโคตรไร้ประโยชน์ตรง ก็นะครับ อย่าก็ผมคิดว่าตัวเกมใหม่ๆนะมันควรจะดีขึ้นป่าวะที่เกิดขึ้นก็คือ ไม่ได้ว่าตัวเกมแต่ว่า อยากให้ช่วยแก้ไขเรื่องบั๊กนิดหน่อย ถ้าใครดูคลิปนี้อาจจะไปรีบดูข่าวเลยว่าดูข่าวมีแบบอะไรดูต้องการหรือเปล่านะครับ ดูต่อกันเลย ก็ฟังเอาคนที่เซียนแล้วนะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นบั๊กเลยหรือว่าตัวเกมไปแล้วนะครับ ก็ก็คือจะรีวิวปืนอะแต่ แต่ก็เจออย่างเงี้ย คือมันมันจะรีวิวยังไงวะ เออ ก็คือจบไปเท่านี้ครับนะ ก็ขอบคุณที่รับชมผมบ๊ายบาย